สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง จิ๊กดงชาแนลนะครับ ตามคำเรียกร้องเลยนะครับ การกลับมาของ AK Darco นะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ AK Darco นะครับ มาในรูปแบบ Lucky Royale นะครับ สุ่ม 8 ทีการันตีได้แน่นอนนะครับ ผมจะเอาอันไหนออกบ้างนะครับ นี่อันนี้ ก็ กระเป๋ามันจะมีแล้วนะ สองอย่าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่นะ นี่เลย ทเวล7อย่างหล่อนะครับ ที่ผมตื่นเต้นก็เพราะว่า ผมเพิ่งมาเล่นนะครับ ก็เลยยังไม่มี เจ้าไอเทมตัวนี้นะครับ AK Darco Full Frame นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ครั้งแรก 9 เพชร จะได้หรือเปล่านะครับ ไป ไม่ต้องถามอีก ได้ 5 ครั้ง จัดไปเลยครับ 29 เพชรครับ เราจะมีสูตรนิดนึงนะครับ เราจะออกสักรอบ เข้าใหม่ ลุย ลุย ดูทรงน่าจะหมดตู้นะครับ ผมว่า หมดตู้นะครับ สรุป หมดตู้นะครับ จัดไปแบบจุกๆ 1,700 เพชรโดยประมาณนะครับ ไหนเรา ไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะ เจ้า AK ก็จะเวล1นะครับ แต่เราได้อะไรมาบ้าง ไปดูกันก่อน AK นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวล1เวล2ใช้ ผมมีอยู่นะครับ ผมก็เผลออัพไปเฉยเลยนะ อ่ะ นี่เวล2นะครับ เวล2นี่เวล1นะก็ damage บวก1อัตราการยิงบวก1นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่-2นะครับ พอเวล2ก็เหมือนเดิมครับ แต่ลดความเร็วเคลื่อนที่ไปแค่-1นะครับ เวล3ก็ นี่นะครับ เหมือนกัน เวล2นี่จะเพิ่มแถบสังหารนะครับ เวล3นี่ จะมีรูปลักษณ์นะ มีปีกขึ้นมานะครับ เวล4ก็เวลายิงก็จะมีเอฟเฟกต์ปะทะนะครับ เวล5ก็เอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนนะ แล้วก็ เวลายิงคนเสียชีวิตนะครับ ก็จะ มีแบบล่างขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปบนฟ้านะ เวล6นี่ก็ รูปลักษณ์อย่างหล่อครับ ก็จะจัดเต็มแล้วนะ รูปลักษณ์ เวล7นี่เอฟเฟกต์จะเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ได้ท่านะ ก็ คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็คงรู้กันแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งมาเล่นนะครับ ก็เลยแบบ จะตื่นเต้นกับเจ้า AK ตัวนี้หน่อยนะ
Join the battle. Be the legend.
จะ ได้ท่าใหม่หรือเปล่านะครับ จะถึงเวล7หรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้ผมจะ มาอัพนะครับ จะได้6หรือ7ก็ ติดตามด้วยครับ เผลอๆอาจจะมีบัตรกาลิน่าแจกสัก 1-2 รางวัลนะครับพรุ่งนี้ ก็ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ
Join the battle. Be the legend.